สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ คงไม่มีผู้หญิงคนไหนที่อยากจะถูกผู้ชายมองว่าใจง่าย เห็นว่าเป็นแค่ของเล่น หรือเป็นแค่คนที่คบไว้แก้เหงาหรอกจริงไหมครับ แต่คุณอาจไม่รู้ตัวหรอกว่า เหตุผลที่ทำให้คุณถูกมองแบบนั้น อาจจะมาจากพฤติกรรมบางอย่างของคุณเอง เผลอทำข้อไหนอยู่หรือเปล่า ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 พฤติกรรมที่จะทำให้คุณสาวๆ ถูกมองว่าใจง่าย นำเอามาให้คุณสาวๆ ได้ดูกันลองไปเช็คพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง เล่นหูเล่นตากับใครไปทั่ว ผู้หญิงที่เที่ยวหว่านเสน่ห์ใส่ใครต่อใครไปทั่ว เล่นหูเล่นตาใส่คนนั้นที ขยิบตาใส่คนนี้อีกที ผู้หญิงแบบนี้ล่ะครับ ที่คุณผู้ชายชอบ แต่ก็คงไม่อยากที่จะคบจริงจังด้วย เพราะผู้หญิงแบบนี้ก็เหมือนกับไฟ ดูเจ้าชู้ ดูเสน่ห์แรง หากเผลอไปรัก ก็คงจะเสียใจเปล่าๆครับ ข้อที่สอง แต่งตัววาบหวิวจนหมดลุ้นเซ็กซี่กับอนาจารมีแค่เส้นบางๆคั่นอยู่ เข้าใจว่าคุณอาจจะมีของดีที่อยากจะโชว์ แต่ก็ต้องมี limit รู้ว่าแต่งตัวเซ็กซี่ยังไงให้ยังดูแพง อย่าลดเกรดของตัวเอง เปิดเนื้อเปิดหนังให้เห็นหมด ไม่เหลืออะไรไว้ให้ลุ้น คุณผู้ชายเองก็คงจะมองเป็นแค่อาหารตาเท่านั้นเองล่ะครับ ข้อที่สาม แสดงความช่ำชองเรื่อง สิบแปด บวก อย่าพูดหรือแสดงออกถึงความชำนาญในเรื่องผู้ชาย ช่ำชองในเรื่อง สิบแปด บวก ไม่ว่าคุณจะรู้จริงหรือไม่ เพราะการมีประสบการณ์เรื่องแบบนี้มากๆ โดยเฉพาะในตัวผู้หญิง ไม่ใช่เรื่องที่น่าภูมิใจนักหรอกครับ ไม่ได้บอกว่าให้โกหก แต่ไม่จำเป็นต้องเปิดหมดเปลือก ไว้ตัวบ้าง เหนียมอายหน่อย อย่าให้เขาคิดว่าคุณกำลังให้ท่าเลยครับ ข้อที่สี่ เพิ่งรู้จักแต่บอกว่ารักแล้ว คำว่ารักใครๆก็พูดได้ครับ แต่มันจะฟังดูมีค่าและน่าเชื่อถือก็ต่อเมื่อคุณพูดมันในเวลาที่เหมาะสม กลั่นมันให้ออกมาจากใจจริงๆ ไม่ใช่เพิ่งเจอกัน ก็บอกว่ารักเขาแล้ว ทบทวนความรู้สึกให้ดี ว่าที่รู้สึกคือรักจริงๆ หรือแค่หลงกันแน่ครับ ข้อที่ห้า ยอมขึ้นห้องตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ไม่ว่าจะเพราะเมาหรือเพราะเหตุผลอะไร คุณจะถูกผู้ชายตัดสินว่าใจง่ายทันที หากยอมขึ้นห้องกับเขาสองต่อสองตั้งแต่เพิ่งรู้จักกัน อย่าหวังจะใช้ร่างกายเพื่อแลกหัวใจกับใคร เพราะว่าคุณจะไม่มีทางได้มันหรอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า พฤติกรรมที่จะทำให้คุณสาวๆถูกมองว่าใจง่าย จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา เชื่อเถอะครับว่าอะไรที่ได้มาง่ายๆ ผู้ชายมักจะไม่เห็นคุณค่า และทิ้งไปง่ายๆ เช่นกันครับ หากไม่อยากเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ถูกผู้ชายเขี่ยทิ้ง คุณต้องเห็นคุณค่าของตัวเองกันก่อนนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ